แชมป์มาดูดิในกล้องแชมป์ดูเร็วแชมป์เร็วๆแชมป์มาดูที่นี่เราเดิมแชมป์
ตรงนี้เหรอ
แชมป์
ต้องเอาไฟเช็ดอ่ะไฟเช็ดหยิบไฟเช็ดหน่อยดิ
ไม่เสีย
ตรงไฟเช็ด
ตลกนี่ค่ะนี่ค่ะนี่อยู่นี่ค่ะ
อ๋อเหรออันนี้
ต้องจุดข้างล่างแล้วก็ขึ้นไป
เดี๋ยวมาจะเดี๋ยว
พอแล้ว
เออจุดจุดจุดจะบอกมาฟงแรกบอกมาฟงแรก
ดูก่อนว่าจะลอยไหมแล้วค่อยจุดข้างล่าง
เออ
เฮ้ยอย่าวาง
เฮ้ยต้องจุด
ลอยลอยลอย
ไม่ต้องจุดมั้ง
ต้องจุดจุดเสร็จแล้วไฟมันจะขึ้น
เดี๋ยวเส้นลวดด้านบนมันจะมาโดนเองอะ
讲话都晓得呢。
ไม่ขึ้น
นั่นหัวเราะเขาเย็นเลยนะป๊าป๊า
หนักหรือเปล่าอ่ะ
เอาไว้ข้างล่าง
เบาเบามาก
ไม่รู้เปล่า
เออปีรูมันไม่ขึ้นเอาปีรูหน่อยแล้วเปล่า
เฮ้ยป้าระวังหัว
อันนี้นะผมไฟเหรอ
จุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยมาอยู่บนหลังคา อุ้ย
ไปติดไฟอ่ะ เออมันไปติดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไปนู่นเลยมันไปนู่นเลย
แปลกประหลาดมาก
เออขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไปเลยเออ
รอแรงเกิน
โอ้ย
จะไปขึ้นได้
มันมีอีกหลายลูกเลย
ก็จะเตีย
ขึ้นจนได้
上也不上也上，哦你啊ขึ้นได้เออเนาะ
เกือบจะไม่ขึ้นแล้ว
เออเกือบจะไม่ขึ้นขึ้นมาไม่ขึ้นละ
มันมีอีกอันนึงอ่ะ จะแตกแล้วแชมป์นั่นน่ะมันออกสะเก็ดไฟอ่ะ
สวยสวย
ตาที่เราดูวันนั้นนะคะ
เออ
นั่นปิงปอง